อาการป่วยตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็ ตอนนี้ก็พูดไปเยอะเลยเนาะเรื่องอาการป่วยก็ เหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าต้องทานยาอยู่แค่นั้นเองก็คือ ชีวิตเราก็ดำเนินต่อไป
อืมป่วยเป็นโรคอะไรยังไงบ้างคะอย่าง
ถ้าภาษาง่ายๆคือสมองอักเสบเนื่องจากภูมิคุ้มกัน ของตัวเองผิดปกติ
อืมอืมค่ะแล้วโรคก่อนหน้านี้อะค่ะที่เคยรักษามา
ค่ะ อันนั้นก็หายหมดแล้วค่ะดีขึ้นหมดแล้วณตอนนี้คือแบบ ว่าปกติก็ได้เพราะว่ามันก็ดูไม่ออกถูกไหมคะ ก็คือทานยาเฉยๆค่ะตอนนี้
อืมอืมค่ะก็คือว่ารักษาแค่โรคความโรค
โรคภูมิคุ้มกันเนี่ยค่ะที่เกาะสมองก็ สมองอักเสบนะคะไม่ใช่เสื่อมไม่เสื่อมนะคะไม่เสื่อม
อืม
confirm
มีภาพจำอะไรที่แบบสูญหายไปบ้างไหมครับ
ก็ความจำที่หายไปก็ ให้เขาหายไปถ้าเกิดว่ามีบางอย่างกลับมาก็คือกลับมาแต่ว่าบางคนอาจจะต้องเท้าความนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ภาพรวมคือเรายังสามารถจำเรื่องหลักๆในชีวิตเราได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
อาการตรงนี้มันมีผลกระทบยังไงบ้างครับทำให้เราแบบมีอาการแบบไหนยังไงบ้างครับพี่โยโกะ
ส่วนใหญ่ที่จะมีอาการคืออาจจะมี ต้องทานยากันชักอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบ้างตัวเกร็งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตะคริวกินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบหนักหนามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างความจำที่มันผ่านมาค่ะพี่โยโกะบางช่วงบางตอนที่มันหายไปมันจะเป็นช่วงที่สำคัญมากๆนี้ไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนั้น ก็คงจะมีบ้างมั้งคะแต่ว่าอาจจะมันก็ไม่เป็นเรื่องๆไงเราก็ไม่ได้พยายามจะไปนึกมันด้วยเพราะว่าชีวิตเราอยู่กับปัจจุบัน ถูกไหมคะรู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ จบ
เรายังจำได้ว่าเราคือโยโกะ ทาคาโน่ sexy star
ไม่อาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดกลับไปดูภาพเก่าๆซึ่งไม่กี่วันนี้เขาลงก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแม่เจ้า
เออ
เราจำผลงานเก่าๆที่ผ่านมาของเรา
ไม่ทุกอันไงฮะคือมีบ้างที่จำได้กับที่นี่ถ่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมค่ะคุณหมอบอกสาเหตุไหมคะว่าโรคนี้มันเกิดจากมันเพราะทำไมมันถึง
ง่ายๆเลยค่ะคือจริงๆเราไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องป่วยเนาะแต่ว่าอะ คือ มันเป็นอะไรที่แบบภูมิคุ้มกันตัวเองอะค่ะ มันล้น แทนที่จะป้องกันไม่ให้เราเป็นง่ายๆเลยเป็นหวัด แต่ดันไปฆ่าตัวเองซะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือต้องรักษาต่อเนื่องคุณหมอมีบอกไหมคะว่าจะหายขาดอะไร
จะหายขาด
ก็คงไม่ได้บอกอะค่ะว่าจะหายขาดหรือว่าจะกลับมาหรืออะไรยังไงก็คือไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตอนนี้เอาตอนนี้ดีกว่า
คือ
ตอนนี้ดีก็ขอให้ดีไปตลอดแค่นั้นเอง
คือพี่โยโกะตอนนี้คือสุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้มีแบบการใช้ชีวิตที่มันแบบ แย่ลงหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ได้แย่ลงเลย
ในแง่ของสุขภาพคือแบบแข็งแรง
ค่ะ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเยอะมาก
ค่ะเป็น
เหมือนปกติแล้วค่ะ
ค่ะเป็นมานานยังคะไอ้โรคอันนี้ความบกพร่อง
ที่ว่า เห็นชัดก็คือ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
พอแล้วมั้งเรื่องป่วยเนี่ย
อืม
คนป่วยเยอะแยะแต่เขาก็ยังทำงานกันได้
อ่า
อืม
จริงๆพอเราเป็นแบบนี้เราเครียดไหมคะมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้
อะไรนะคะ
เป็นแบบนี้เราเครียดไหม
เครียดไม่ได้สิถ้าเครียดก็ยิ่งหนักสิ ยิ้มสู้ค่ะยิ้มสู้
เหมือนหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจแบบคนจะมองว่าแบบอย่างที่พี่โยโกะบอกว่าเราเป็นอะไรอักเสบใช่ไหมฮะแต่ละคนจะมองว่าความจำเสื่อมอะ
ความจำหรือเป็น
อยากจะชี้แจงยังไงให้คนเข้าใจ
หรือเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรยังไงคือมันอันเดียวกัน
ชี้
ก็คือ
หรือเปล่าหรือยังไง
ชี้แจงให้เข้าใจหน่อย
ขอพูดเลยนะคะตรงนี้ว่าสมองอักเสบกับ สมองเสื่อมไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะอักเสบก็คือเนื้อเยื่อสมองมันอาจจะ มีการติดเชื้อจากอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนกันอันนั้นคืออัลไซเมอร์เฮ้ยเรากินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอัลไซเมอร์ อาบน้ำหรือยังอัลไซเมอร์แต่เรายังไม่ได้เป็นขั้นนั้นแล้วเราก็ยังเหมือนคนปกติทั่วไป ซึ่งพี่ก็ยังโอเคอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
โอเคสวยเหมือนเดิม
โอเคขอบคุณมากค่ะ <laughs> แค่นั้นแหละพอใจละ
คือตอนนี้เราปกติดีเพราะว่าที่ผ่านมาคือเหมือนผ่านนาทีเฉียดตายมาแล้วอย่างตอนนั้น
ผ่านแล้วค่ะผ่านนาทีเฉียดตายมาแล้วแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะต้องใช้ชีวิตให้มัน เป็นอย่างนั้นอีกหมายถึงว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกวันนี้เราอยู่กับความไม่แน่นอน มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยแม้กระทั่งแบบ เหมือนจะดีทุกอย่างแต่กลับกลายเป็นว่ามัน วินาทีหนึ่งเราอาจจะโดนรถชนหรืออะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะ ตอนนี้คิดแค่นี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วในเรื่องของค่ารักษาหรืออะไรเงี้ยคือมันค่อนมันเยอะไหมคะหรือว่ายังไงคะกับการที่ต้องไปหาหมอหรือทานยาหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่าหมอไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่ารัฐบาลเนาะแต่ว่าค่ายามันก็มีบ้างแต่ว่า ก็ยังโอเคค่ะก็ยังตราบใดที่ยังทำงานอยากตราบใดที่ยังดูไพ่ดูหมอได้อยู่ก็โอเคตราบใดที่ยังกลับไปรับงานแสดงได้ ก็โอเคค่ะ
ตอนนี้เราใช้ อาชีพหมอดูเป็นรายได้หลัก
เป็นหลักค่ะหลักเลยค่ะตอนนี้อันนี้
เป็นยังไงบ้างกับกิจการ
ก็โอเคนะคะก็คนที่เคยดูกับเราเขาก็กลับมาดูกับเรานะคะเพราะว่าไพ่ก็โกหกไม่ได้เนาะและอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไปเรียนเพิ่มเติม
อืมว่า
ให้อาจารย์ชี้แนะหรือว่าอาจจะทำ อาชีพเสริมอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเพื่อนๆ
มันสร้างรายได้ให้เรามากขนาดไหนครับพี่
คือถ้าถามว่าเท่ากับในวงการไหมมันไม่เท่าหรอกค่ะยังไงการที่จะเป็นนักแสดงหรือเป็นการถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคมันย่อมได้เงินเป็นกอบเป็นกำกว่า แต่มันก็เป็นอาชีพที่สุจริต
ครับ
แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่อนบ้านผ่อนรถ
อืม
ตรงนี้ค่ะคือเหมือนทุกคนต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าปัจจัยทั้งหลายแหละที่จะต้องนำมาอย่างเช่น เรายังจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้อยู่เรายังใช้โทรศัพท์ได้อยู่ก็แสดงว่าเราไม่ได้ตกอับ
มันเพียงพอกับ ภาระที่พี่โยโกะมีใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างกับอาชีพหมอดูตรงนี้มันเพียงพอใช่ไหมครับทุกวันนี้
เพียงพออันนี้แล้วแต่ว่า คนจะมองว่า เท่าไหร่ถึงจะพอมากกว่าไหม สำหรับเราตอนนี้เรามีหลังคามีที่ซุกหัวนอนพูดง่ายๆคือมีบ้านให้นอน มีรถให้ขับออกไปทำงาน พี่ว่ามันก็ไม่ได้ตกอับปะ
ขอย้อนนิดนึงค่ะเป็นหมอดูมากี่ปีแล้วแล้วดูอะไรอะคะพี่
น่าจะ ปีกว่าจะ2 ปีแล้วมั้งคะก็คือดูไพ่ Oracle นะคะอาจจะคนบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นเหมือนยิปซีเป็นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะคนละอันกันเลยคนละอย่างกันเลยเป็นไพ่ Oracle ค่ะ
จุดเริ่มต้น
ทำไมเลือกไปเป็นหมอดูอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราก็น่าจะมีช่องทางหรือมีทางเลือกอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้น ยอมรับเลยว่าตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ย จำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆนะคะแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะไปทางไหนเพราะว่า นึกอะไรไม่ค่อยออก ด้วยอะไรด้วย แล้วก็มีแต่คนทักว่าเอ้ยดูหมอสิให้ไปดูหมอสิอะไรอย่างเงี้ยพอลองไปดูหมอเขาก็บอกว่า เฮ้ย เป็นหมอดูได้นี่มาเรียนไหม ประจวบเหมาะกับที่คุณแม่บอกว่า พระหลายรูปทักมาอย่างนี้อยู่แล้วนะว่า40จะต้องเป็นหมอดูก็เลยบอกว่า เราอะเคยเถียงพระเลยขอโทษค่ะบาปมาก เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาบอกจะมีเหตุการณ์ ทำให้เราต้องมาทางนี้ ก็เหมือนกับว่า ไปโรงพยาบาล ล้างไตความจำก็มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าลบเรื่องที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตไป เริ่มต้นใหม่ เหมือนอย่างนั้นเลยเพราะว่าทุกวันนี้ก็เลิกบุหรี่เลิกเหล้าเลิกทุกอย่าง
อืมอืมค่ะแต่การที่เราเป็นโรคแบบนี้มันไม่ได้มีผลกระทบกับการที่ดูหมอหรืออะไรยังไงเลยใช่ไหมคะ
ไม่นะคะไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิตประจำวันขนาดนั้น
นอกจากดูหมอแล้วพี่โยโกะทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะอย่างเหมือนมีขายเสื้อผ้า
รักษาความสวยความงามเอาไว้ให้คงที่เพราะเช้าตื่นขึ้นมาอันดับแรกที่จะต้องเห็นสำหรับ คนที่ไม่มีคู่
ครับ
ก็คือตัวเองในกระจก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นมากคือหมายถึงว่าเราเห็นตัวเองแล้วโอเคสู้สู้ ไม่ใช่เห็นตัวเองแบบป่วยแล้วก็ต้องป่วยตามหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ โอเคตัวเองดูดีนะวันนี้โอเคดูดีแล้วป่ะสู้ต่อไหมสู้ต่อ อย่างนั้นมากกว่า
กำลังใจค่อนข้างดีมาก
ต้องมีกำลังใจค่ะต้องมีกำลังใจต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็อาจจะแบบไปขอจากเพื่อนๆไปขอจากอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆสำหรับงานในวงการยังอยาก
อยากกลับเข้ามาไหมคะ
ยื่นเข้ามาไหมฮะ
ใช่ค่ะยังอยากกลับเข้ามาอยู่ค่ะ
มีโอกาสยื่นมาให้บ้างหรือยังครับพี่โยโกะ
มี
ก็ยังไม่ได้มีทางไหนติดต่อค่ะตอนนี้ก็คิดว่าตัวเองน่าจะพร้อมกว่า ทุกครั้งที่ผ่านมา
อยากกลับมาในรูปแบบไหนฮะเซ็กซี่เหมือนเดิมไหมหรือว่าแบบว่า
หรือว่าจะเล่นละครหรือยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่เลยค่ะว่าถ้าเกิดมีบทที่คิดว่าโยน่าจะเล่นได้อะไรเงี้ยค่ะถ้าติดต่อมาโยก็ไม่ได้เกี่ยงงานค่ะ
อย่างงานถ่ายแบบเซ็กซี่เองพี่โยถ้ามีติดต่อเข้ามาเรายังพร้อมรับไหมคะ
พอไหวไหมคะจะมีคนดูไหมเอาอย่างงี้ จะมีคนดูเราไหม
จริงๆมีติดต่ออะไรอย่างนี้มาไหมพี่
ติดต่อไหมเหรอ ไม่นะ ไม่ส่วนใหญ่มาขอดูหมอ
เปลี่ยนแนวไปเลย
เปลี่ยนแนวไปเลยค่ะเพราะว่าก็ต้องแบบอยู่ในศีลธรรมพอสมควรไง
อือหือ
เขาก็เลยกลัวผิดศีลมั้งคะ
วันหนึ่งลูกค้าเยอะไหมคะดูหมอ
แล้วแต่ค่ะบางวันก็คือจะไม่รับเพราะว่าต้องไปทำบุญเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งที่ได้มาเนี่ยคืออาจารย์กำชับมากอาจารย์วังกำชับเลยว่าต้องไปทำบุญและต้องรับค่าครู เพื่อที่จะไปทำบุญ
เรื่องถ่ายแบบถ้าเกิดมีคนติดต่อมาจริงๆพี่โยโกะพร้อมที่จะหวือหวาเหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะณเวลาช่วงวัยแบบนี้
ถ้ายังมีคนดูนะ
จริงๆเราฟิตหุ่น
ถ้า
เออเราต้อง
อยู่ไหมคะดูแลรูปร่างของเรา
ก็ยังมีค่ะออกกำลังกายค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเหมือนช่วงต้นๆที่ตอนนั้นพยายามลดสเตียรอยด์ลดทุกอย่างลงตอนนั้นอ่ะมันอาจจะฉุกกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้คือ อาจจะน้อยลงหน่อยช่วงนั้นอาจจะหนักๆหน่อยคือแบบโดดเชือกทำอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณตอนนี้อาจจะยืดเส้นยืดสายอาจจะมีซิทอัพแพลงอะไรพวกนี้ค่ะ ทั่วไปที่ทุกคนเขาทำกัน
พี่โยโกะขอถามอีกเรื่องนึงนะคะ
จ้ะ
มีกระแสข่าวออกมาว่าพี่โยโกะแอบมีลูกอยู่ที่บ้านสองคน
อืม อืม
ค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเรียกคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยายสำหรับเด็กสองคนนี้แต่ว่าด้วยเด็กๆเขาเรียกว่ามามี่มามี่เหมือนดูการ์ตูน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็คงเรียกมาอย่างนั้นมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าคนเข้าใจผิดว่าเป็นลูกเรา แต่จริงๆเป็นลูกของหลานสาวค่ะแล้วซึ่งก็อยู่กับปู่กับย่าเขาก็ลำบากมากแล้วก็ปู่ย่าก็ อายุมากแล้วค่ะ87ละ ก็เลยไม่ไหวเพราะว่าพ่อแม่เด็กหายไป เราก็เลยต้องเอามาดูแลเพราะว่า ดูแล้วเราน่าจะมี กำลังเพื่อที่จะทำงานแล้วก็ดูแลให้การศึกษาเขาได้มากกว่า
เด็กอายุเท่าไหร่อะคะ
9 ขวบกับ6 ขวบค่ะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงคนโตเป็นผู้หญิงคนเล็กเป็นผู้ชายค่ะ
ตกใจไหมฮะหลายคนมองว่าเป็นลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แอบซุก
ลูกอะไร
เออ
ลูกข่าว
แบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย
แรงของ
ไม่ก็หน้าตาอย่างนี้ไงก็เลย ก็มีส่วนนั่นน่ะสิไม่ถึงไม่มีใครจีบ ก็คือก็
คือทุกวันนี้เราก็เลี้ยงเด็กสองคนนี้คือเหมือน
ยังค่ะคือเคยเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดแต่ว่าพ่อแม่เขากลับไปแล้วแล้วก็เอาไปที่ บ้านนอกแล้ว แล้วเหมือนกับว่าทางนู้นเนี่ยเขาก็ติดต่อมาว่าเขาไม่ไหวเพราะอายุมากขึ้นแล้วเราต้องทำนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ คุยกับคุณแม่ว่าทางเราน่าจะ ทำงานได้หาอะไรได้เพื่อที่จะ
ก็
เลี้ยงเขาได้
คือตอนนี้ก็เอากลับมาแล้วใช่ไหม
ยังค่ะให้เขาสอบเสร็จ
อ๋อ
ก่อนใช่
ประมาณ
ก็น่าจะประมาณถามคุณครูว่าน่าจะประมาณปีมีนา
อืม
เหมือนเด็กทั่วๆไปที่เขาสอบช่วงนั้นแล้วก็ปิดเทอมก็เหมือน เดือนมีนาถึงเมษาใช่ไหมคะที่ว่าจะปิดเทอมก็ช่วงนั้นนะคะคืออาจจะต้องติดต่อโรงเรียนถ้าพ่อแม่เด็กยังไม่ติดต่อกลับมา
ครับวางแผนยังไงในการที่จะเลี้ยงดูน้องๆทั้งสองคนหลังจากที่เขาจะต้องกลับมาอยู่กับเราอะครับพี่โยโกะส่งเรียนยังไง
ตอนนี้คือ คงจะไม่ได้โรงเรียนฮารูฮาลาเป็นอะไรขนาดนั้นก็คืออาจจะเป็นโรงเรียนธรรมดาธรรมดาไปหรือไม่ก็โรงเรียนวัดไปเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ต้องรักษา ด้านสภาพจิตใจของน้องๆก่อนเพราะว่า เด็กเขาโดนเดี๋ยวย้ายไปนู่นเดี๋ยวย้ายมานี่คือสภาพจิตใจน้องเขาก็ คงบอบช้ำอยู่ ต้องให้เขากลับมาก่อนนะ ตรงนี้ ให้เขาอ่านหนังสือให้เขาอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ใช่ลูกแน่นอนเนาะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ยังโสดอยู่ใช่ไหมคะ
ยังโสดอยู่เลยค่ะขอบคุณนะคะที่ย้ำ
มีบ้างไหมคะที่จะ
ไม่เป็นไรหรือว่าน้องจะหาให้พี่
หนุ่มๆหนุ่ม
ได้เลยนะคะ
ๆยังหาตัวเองไม่ได้เลย
ใช่ไหม
มีหนุ่มๆบ้างไหมคะ
หนุ่มๆหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหมคะพี่โยโกะ
ไม่เห็นมีจีบเลยอะหรือว่าจีบแล้วเราไม่รู้
อืม
เอออะไรอย่างนี้แต่ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีใครมาจีบหรือใครจะอาสามาดูแลก็ได้นะคะยินดีค่ะ
ถามอายุได้ไหมคะตอนนี้พี่โยโกะอายุเท่าไหร่
ใจร้ายมาก ใจร้ายที่สุด40กว่าแล้วค่ะ
อืม
กว่าแล้วค่ะ
ค่ะโทษทีนะขออนุญาตย้อนถามไปถึงเรื่องโรคนิดนึงว่าคือตอนนั้นเรารู้ได้ไงอะคะว่าตัวเองแบบมีอาการหรือเป็นโรคแบบนี้หรือถึงแบบได้ไปรักษา
ก็คือไม่ทราบค่ะว่าแน่ชัดว่าคือโรคอะไรเราก็เลยไปหาหมอเราก็คิดว่าเป็นโรคที่เราเคยรักษาอยู่ก่อน
คือมันเกิดมันเป็นไงคะมันปวดหัวมันเราถึง
ปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอเหอะเรื่องโรคเนี่ย
ไม่คือ มันต้องอธิบายค่ะ
เอาเรื่องงานเหอะเอาเรื่องงาน
คือมันต้องอธิบายให้คนดูเข้าใจอะค่ะคืออันนี้มันออกข่าวไปคือมันต้องอธิบายคือเราไม่ได้
ค่ะ ก็
ว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ย
อยากรู้แต่คือแบบคนดูเขาต้องรู้เราต้องอธิบายให้เขาฟัง
คือก็คือ
เพราะช่วงนั้นก็คือทุกคนก็ตกใจว่าแบบอาการ
ชัดเจน เออ
อืม
ใช่
ไม่ดีเลย
คือเหมือนกับว่าชักมั้งคะรู้สึกจะเป็นชักเนี่ยแหละแล้วก็เลยคุณแม่เลยพาเข้าโรงพยาบาลใกล้ๆบ้าน
อืม อืม
อืม
อือหือ
นั่นแหละเริ่มจุดเริ่มต้นเลยเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าสันนิษฐานเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคเดิมหรือเปล่า
อ๋อ
แต่แล้วก็คือเจาะไขสันหลังเจาะดูแล้วทุกอย่างคือณที่นั่น ไม่พบแล้วก็รักษาผิดวิธีไปหน่อย
อืม
ให้ยาเกินขนาดแล้วก็เลยไตวายเฉียบพลัน
อืม
คุณแม่พาออกมาทันก็เลยรอดตาย
อืมอ๋อโอเค
รักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งเกิดใหม่เลย
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถามถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นได้ไหมคะคือด้วยความที่หายไปแล้วก็เห็นมาดูหมอมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข่าวตามมาอีกแล้วแหละว่าแบบ ขออนุญาตนะคะ
อืม
ตกอับไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะชีวิตเราพี่พอจะ
ก็ พี่ก็ว่าพี่ชี้แจงแล้วนะว่าการที่พี่มีบ้าน แล้วก็มีรถขับโดยที่พี่ไม่ต้องผ่อนพี่คิดว่าพี่ยังไม่ได้ตกอับพอ แต่เมื่อไหร่ที่ ตกอับคำว่าตกอับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเขามองจากสมัยก่อนหรือเปล่าสมัยที่เคยอยู่ในวงการแล้วก็เล่นละครมีนู่นมีนั่นมีนี่อยู่ในสมัยนั้นหรือเปล่า คนเรามันเปลี่ยนแปลงทุกๆขณะอยู่แล้วนะคะเมื่อใหม่มาเก่าก็ต้องไปเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องไปลองทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างดูว่าเราเหมาะกับอาชีพอะไรยังไงบ้างแล้วยิ่งเคยป่วยมาแล้วก็เคยแบบผ่านความเป็นความตายมา เราก็ต้องหาแล้วแหละว่าอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดเพราะว่าเราจะพลาดอีกไม่ได้เพราะเราไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาทแล้ว แต่ถามว่าตกอับไหม ไม่คิดว่านี่คือการตกอับ
แต่คือไม่ได้มีหนี้สินอะไรต้องเป็นภาระให้คนอื่น
มันไม่มีหนี้สินนะแล้วจะให้ตัวก็ตกอับมันก็ไม่ใช่ฮะ
อืม
ถ้าเกิดเรามีหนี้สินท่วมแบบ โอ้โห ไม่รู้จะโดนยึดบ้านเมื่อไหร่ นั่นแหละตกอับ แต่ณขณะนี้เรายังเดินออกไปข้างนอกได้เรายังแต่งหน้าได้เรายังเปิดไพ่ให้คนช่วยเหลือคนได้อยู่ ไม่ได้ตกอับค่ะ แต่ของานไหมขอค่ะ
อยากมีงานทำให้มันเยอะกว่านี้
อยากกลับมา
ถูกเพราะว่า ทุกคนต้องมีเงินปะ
อืม
ต้องกินปะต้องจ่ายค่าเน็ตปะเหมือนกันค่ะอันนี้ก็ต้องจ่ายค่าเน็ตเพื่อที่จะดูหมอเหมือนกันเพราะดูทาง FaceTime ใช่
ฝากถึงผู้จัดหน่อยไหมฮะที่แบบว่า
ก็ ฝากเลยค่ะ